ท่านสาธุทธบริษัททั้งหลายสำหรับเวลานี้ก็เป็นเวลาใกล้ที่บรรดาแานพุทธบริษัทจะหลับหรือบางทีบรรดาแานพุทธบริษัทบางท่านอาจจะเริ่มหลับบางแล้วก็ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่เวลาบังคับแต่ก่อนจะหลับก็มาฟังทำกันก่อนซึ่แนะวิธีแนะนำแนวการปฏิบัติ แต่ถ้าบางเอิญบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังเรื่อยๆไปจิตอยู่ในธรรมแล้วก็จะหลับก็อย่าดึงไว้ปล่อยให้หลับไปเลยเพราะนัานถือว่าขณะใดาที่จิตฟังธรรมอยู่จิตพอใจในธรรมนั้นแล้วก็หลับไปขณะที่หลับถือว่าจิตทรงชาในธรรมนั้นจนกว่าจะตื่นเป็นการได้กาไรมากการแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทในายามนี้เป็นเพื่อนก่อนนอน ก็เพื่อบรรดาท่านพุทธบริษัทจะได้ทราบเพื่อเตือนใจไว้ว่ากรรมฐานที่บรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมโนมยิทธิยังไม่ถึงที่สุดความดีของพระพุทธศาสนา <c oughs> เป็นความรู้ที่องค์สมเด็จพระสมัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเป็นการยืนยันคำสอนของพระองค์ที่พระองค์ทรงแนะนำว่า คนเกิดตาต่อคนที่ตายไปแล้วยังไม่มีสภาพศูนย์ถ้าสร้างความชั่วก็ต้องไปตกนรกบ้างเป็นเปรตแป็ศรุรกายเป็นสัตว์ดระชานบ้างตามกําลังของความชั่วถ้าสร้างความดีก็มาเกิดเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าจิตสะอาดถึงที่สุดก็ไปนิพพาน ฉะนั้นในฐานะที่มัรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบิชกิตมานตั้งใจปฏิบัติความดีตามท่านก็จงพยายามตัดความชั่วที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นความชั่วคือความชั่วในอุทุมปริกาสูตรที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าเป็นปกิเลสอันนี้ขาบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคน อย่าเข้าไปคบเก่าปกิเลสท,ทั้งหมดไม่ว่าข้อใดข้อหนึ่งทั้งหมดแล้วก็้าไม่สงสัยว่าดูได้ที่ไหนก็ในเทศอธิบายอุทุมปริการโสดมีในนั้นมีครบถ้วนเป็นคำสอนพระพุทธเจ้าโดยตรง <c oughs> อุปะกับาเข้าไปใกล้มั่นกิเลสด้วยความชั่วหรือความเศรมองไม่ว่าจิตเลวอย่าเข้าไป ถ้าจิตเลวทุี่อย่างเดียวกายก็เรวว็วาจาก,ก็เร็วคําแนะนําคําสั่งสอนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเป็นของดีหนึ่งความดีขั้นสเก็ตของพุทธศาสนาที่พระเจ้าทรงสอนจงพยายามทรงความดีนั้นให้ได้แต่ความดีขั้นสเก็บไม่ถึงอย่างดีอย่างอื่นเราก็ดีไม่ได้ อย่าธนงตนว่าดีตายแล้วต้องไปอบายภยูมิแน่แล้วก็บริการนี้สองความดีขั้นเปลือกความดีขั้นเปลือกนี่คือความดีขั้นทรงฌานโลกีนั่นก็คือหนึ่งทรงศีลให้บริสุทธิ์ไม่ทําลายศีลด้วยตนเองไม่ยุยงส่งเสริมบุคคนอื่นให้ทําลายศีลไม่ยินดีอบุคนอื่นทําลายศีลแล้ว แล้วก็พยายามระงับที่วนห้าประการที่วันห้าประการก็ได้แก่นหนึ่งความพอใจในเพศตรงกันข้ามคือกามารมณ์ขณะนี้เราจะหลับแล้วนี่ตัดอารมณ์ใจให้ไปสุขเสียจะไปยุ่งเรื่องนั้นหยุดไปคิดเรื่องนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเวลานี้เราทําสบายใจสบายเป็นตัวของตัวเองสองตัดความไม่พอใจขึ้นที่ว่าความโกรธความไม่ชอบใจบคนในุคคลใดเลิกไปเสีย <C oughs> ถ้าเรายังไม่เป็นพระนาคามีมันก็เลิกจริงๆไม่ได้เลิกเสีโชคราก่อนจะหลับทำจิตให้เป็นสุขสามความมึงมงนงงซึมในอารมณ์ข้อแรกกายรักทำกำลังใจให้ปรตรองตัดอารมณ์นั้นไปแต่ว่าถ้าฟังไปฟังไปมันงงจะหลับก็ปล่อยหลับเลยไม่ต้องถึงเอาไว้จะเป็นการทรมาน ใจิตใจฟังธรรมพอใจในธรรมเป็นที่พอใจแล้วฟังได้แค่ไหนหลับแค่นั้นใช้ได้ขนาดหลับถือว่าทรงฌานในธรรมนั้นจึงกว่าจะตื่นเป็นกำไรมากข้อที่สี่ความฟุ้งซ่านเกินไปเสียฟูฟังธรรมแต่ใจคิดอย่างอื่นนอกรูนอกนทางมันอาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดาถ้าพระเจ้าพยามยับยั้งว่าเราจะตั้งใจงทรงธรรม ข้อที่ห้าความสงสัยในคําสอนในผลการปฏิบัติจะไม่มีในเราความสงสัยในพระเจ้าในพระธรรมพระสงฆ์จะไม่มีในเราแค่นี้พอใจแล้วหลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงจัดว่าจิตทรงพรมีหางสี่คือจิตนี้คิดอยู่เสมอว่าเราจะไปมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั่วไปทั้งโลกเราจะไม่มีเวรไม่มีภยัยไม่เป็นศัตรูกับใคร ข้อดีสองเราจะมีความสงสารปรารถนาเกื้อกูลคนศสัตว์ทั้งโลกให้เป็นสุขตามกำลังที่เราจะพึงทำได้ข้อดีสามเราจะไม่ฉาดิสยาใครพอยินดีเมอืน่นคนอื่นได้ดีแล้วก็พร้อมจะปฏิบัติดีตามเขาข้อดีสี่เราจะวางเฉยใครเพื่องพร้มจะไม่ซ้ำเติมที่คิดเมตตาปราณีไว้เสมอ ถ้าทรงอารมณ์ได้ตามนี้องค์สมเด็จพระจินทร์สีตรองตัดว่าเป็นผู้เข้าถึงกับเปลือกความดีที่พระองค์ทรงสอนแต่ว่าเปลือกความดีนี่เป็นเป,นเปลือกที่ทรงชานโลกีบรรดาแ่่นพุทธบริษัทไม่ต่ำเลยถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้ถ้งแม้ทรงอารมณ์ตามนี้ก็ถือว่าพอเอาตัวรอด <c oughs> ถือว่าพอ,อาตัวรอดนั่นก็นหมายความว่าตกนรกยากหน่อย เราไม่ตกนรกเลยนะไม่ได้ถ้าเลอยังตกขาดความดีที่ปฏิบัติต่อไปเข้าถึงกับพี่นั่นก็คือว่าพระพุทธสัมมาสัจจะตรตัสว่าทำปกเพมีวาสานิสติญาณให้เกิดขึ้นคือการลรึกชาติการนรกชาตินี่หาว่าท่านทั้งหลายปฏิบัติผ่านระยะที่สองที่สามครูเขาก็สอนมาแล้วขอให้ส่งกําลังใจไว้ทําให้มันคล่องอย่าประมาทในใน,ในชีวิต ยราคิดว่าเราดีจะเกิดการลาดลังแล้วกาความดีถึงกันสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถึงทิพยานอย่างเข้มที่เรียกว่าจวตูประปาติยานคือได้ยินชื่อคนสัตว์ได้เห็นคนนั้นสัตว์จะรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ก่อนเกิดมาจากไหนได้ยินชื่อคนตายแล้วสัตว์ตายรู้ได้ทันทีว่าท่านคนนี้ไปเกิดที่ไหนอย่างนี้ที่ว่าถึงกัน ครูก็สอบนบรรดาท่านพุทธบริษัทแล้วคอยส่งกำลังไว้พยายามทำให้คล่องจิตจะมีความสุขนั่นนอกจากนั้นยานแปดประการคือหนึ่งที่ประคุญยานเห็นผีเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรมเห็นอะไรได้ทุกอย่างด้วยกำลังใจเราก็ปฏิบัติได้แล้วเป็นปัจจัยให้พ้นจากความสงสัยในคำสอ่งสอนงอง,องมสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คีอบางท่านบอกว่าเทวดาไม่มีพรหมไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีอันนี้ความจริงมันมีเราจะได้ไม่สงสัยท่านว่าไม่มีก็เป็นเรื่องของท่านแต่พระพุทธเจ้าว่ามีเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็เชื่อพระพุทธเจ้าสำหรับท่านพู้นั้นที่พูดท่านจะไปอะไรเป็นเรื่องของท่านอย่าไปสนใจแล้วก็สําหรับข้อที่สองจุตูปาปาติยาน ยานนี้รู้การเกิดเกิดจากการดับของคนและสัตว์ที่พูดมาแล้วว่าเห็นคนเห็นสัตว์รู้ชื่อคนรู้สูต์ชื่อสัตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านมนีก่อนเกิดมาจากไหนวินชื่อคนตายและสัตว์ตายทราบได้ทันทีว่าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนปุพเพนิวาสานุสติยานระลึกชาติได้เป็นเหตุให้ทบทวนชีวิตของเราเอง ว่าการเกิดมากี่ชาติมันเป็นสุขเป็นทุกข์ขนาดไหนเป็นคนบ้างเป็นสัตว์บ้างเป็นเปรตบ้างเสื้อกายบ้างเป็นสัมฤบ้างเป็นมาแน่เป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างเป็นแน่แต่ไม่มีการทรงตัวสู้ไปนิพพานไม่ได้ทําใจลดมณทิฏฐิแต้เยอะตักิเลสได้มากปีตัางสัาญาณฤทธิการนอดีตอนาคตตางสัาญาณฤทธิการนอนาคต ปัจจุปันนังสิญ,ญาณุเหการปัจจุบันเมื่อถากรมมุตายานกกรู้กฎของกรรมว่าอะไรทำให้เรามีความสุขทาให้เรามีความทุกข์และคนที่มีความสุขและคนที่มีความทุกข์มีอะไรเป็นเหตุอย่างนี้องค์สมเด็จพระอรมโนกเชษส,สอนญาณแปดไว้ให้เรามีความสุขใจถึงแม้เรายังจะไปนิพพานไม่ได้จะไปสวรรค์ไม่ได้จะไปพุทโไม่ได้ยังอยู่เป็นคนอารมณ์จิตก็เป็นสุข ขาบรรดาท่านพุทธบริษัททําให้คลองตัวจะมีประโยชน์ทั้งทางโลกและทางธรรมทางโลกและกอบอาชีพอะไรอยากจะรู้ขนาดดีหรือเลวยังไงเรารู้จะได้ไม่ขาดทุนไม่ขาดรอนปีไหนน้ําจะท่วมมากปีไหนจะแล้งมากเกินไปปีไหนภัยอัาดจะเกิดขึ้นกับพืชผลเราทราบจะได้หาทางป้องกันและหลีกเลี่ยงการขาดทุนมีชีวิตท่งตัว และเราก็สามารถจะรู้บนข้องเราที่สั่งสมมาแล้วแต่อดีตจนทั้งถึงปัจจุบนนันในบุญวาสนาบารมีข้องเรานั้นอยู่ขั้นไหนจะไปเป็นเทวนาได้ไหมไปเป็นพรมได้ไหมจะไปนิพพานได้ไหมเราทราบขาดตกบกพร่องอะไรบ้างเราทราบการปฏิบัติถึงแค่นี้เข้าถึงแก่นแต่อย่าลืมไม่ญาติโยมพุทธบริษัทธบรรดาเพื่อนพิสุสมันเน แต่นี้เป็นฌานโลกียังดีไม่พอต้องศึกษาระบบความเป็นมาของพระอริยเจ้าถ้าพระอริยเจ้าท่านจะเราจะท่านจะไปจะเป็นพระอริยะหรือไม่เป็นนะไม่สาคัญเดินตามท่านไปเรื่อยๆได้ดีไม่มากได้ดีข่าวทีละน้อยๆก็ยังมีความดีเข้ามาติดเราถ้าทําไปแล้วจนจะหลงตัวคิดว่าเป็นพระอริยเจ้ามันจะเป็นผลร้าย คิดไว้เสมอว่าถ้าเรายังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดเรายังไม่ดีต้องทาแสวงหาความดีต่อไปเดินตามทางของพระอริยเจ้าเขาเดินอย่างนี้คือหนึ่งบาร,รมีสิบบารมีสิบโดยาการต้องประจําใจไว้เสมอด้วยก่นนงทานบาร,รมีคิดว่าเราจะให้ทานแทนการที่เราจะแย่งทรัพย์สมบัติขางคนอื่น ถ้าคิดไว้ยังไม่ได้ให้จัดเป็นจาคานุสติกรรมฐานเป็นฌานคิดว่าเาาาาาราจะรักษา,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 าสินศึกษาสินที่เราปฏิบัติตามฐานะถ้าสิ่ในจิตขาบทระมัดระวังสินในบกพร่องกา,า,ารเอาจิตเข้าไประมัดระวังสินในบกพร่องอย่างนี้ถือว่าเป็นเป็นฌานในศีลานุสติกรรมฐานตลอดเวลา สาสามเล่คัมมะบรมีการทิ้มบทพยายามระงับอวิวห้าระยการย้ายครอบงำใจและพยายามหาทางตัดสังยน์ทั้งสิบระการให้หมดไปจากกาลวางใจตามที่ทำได้ค่อยๆทำและปัญญาบรมีก็พิจารณาคำสั่งสอนองค์สมเด็จประพิญสีหาทางตัดโลภะโทสะโมหะให้สิ้นไปิัญญาบรมีมีความแก่าแก่เกาก็คล่องแคล่ว มีความแก้วกลาต่อสู้ตัวศักดิ์ไม่ท้อถอยการปฏิบัติความดีนี่ความชั่วมันโค่เข้ามาทําลายอยู่เสมอต้องต่อสู้ไม่ยับยัง้งมันแพ้มั่งเราแพ้มั่งใคากันแพ้ต่อต่อไปเราจะไม่แพ้เลยและขันติบามีต้องอดทนต่อสู้การต่อสู้ไม่ว่าอะไรทั้งหมดต้องอดทน ใช่ไมเอาทนไม่ช้าก็ถอยหลังแพ้เขาต้องต่อสู้ไปยันเอาแคข้าวความตายเป็นเครื่องเป็นเดิมพันกันสัาจจะบารมีตั้งใจว่าจะทําความดีจะต้องทรงความดีให้ได้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอานิฐานบารมีสร้างกําลังใจว่าเราต้องการนิพพานความดีใดที่องค์สมเด็จพระจิตมายกล่าวว่านิพพานเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เราทําตามนั้นไม่ถอนตัวไม่ถอนใจ เมื่อตาบารมีทำจิตใจให้แจ่มใสหน้าตาชุ่มชื่นวาจาไพเราะอย่างนี้จะเป็นที่สบายใจทั้งเราและเขาผู้รับฟังผูหินหน้าเมข้าบารมีอะไรที่เข้ามาเป็นเครื่องทรมานกายทรมานใจอดทนเข้าไว้วางเฉยไม่ดินดน้นรนไม่แสดงกายก,กับทรทกสทานใจจะมีกําลังความดี บารมีสิบราการนิบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทรงอารมณ์ให้ได้ค่อยๆรักษาอย่าคี่ว่าทำวันเดียวได้มันก็พลาดบ้างเผลอบ้างเป็นของธรรมดา <c oughs> แต่คิดว่าวันหนึ่งสามารถจะต้องทรงอารมณ์นี้ให้ดีให้ครบถ้วนนะิสประการอย่างน้อยหนึหน่ชงชั่วโมงไม่ใช่นั่งภาวนารักษาอารมณ์ตามนี้อย่างน้อยหนึง่งชั่วโมง ทางที่ดีตื่นขึ้นเชา้าสรงอารมณ์นี้ให้ปกติสิบส่วกี่ประการและหลังจากนั้นก็ไปดูจริยาของพระอริยเจา้าคือจริยาของพระโสดาบันเมื่อวานนี้ได้พูดแล้วว่าความจริงปะโสดาบันมีอะไรไม่มากนะักแต่ต้องสรงอารมณ์ไว้เพื่อหนึ่งมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย สังไม่สงสัยในความดีขอ,ดมของสมเร็จประสัมมาสามพทธเจ้าของพระธรรมและของพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือโดยไม่มีความสงสัยและแข็งใจสามสรงสินห้ากับกรรมบท1สิบไว้ครบถ้วนเฉพาะสินห้านี่ไม่พอต้องกรรมบท1สิบด้วยจิตที่มีความสุขคือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สามไม่ประพฤติดในกรกรม ถ้าสีไม่ดื่มธุรามีไรห้าไม่พูดมุสาวาตพูดเฉพาะความเป็นจริงหกไม่พูดคำหยาพูดเฉพาะวาจาอ่อนหวานเจ็ดไม่พูดสอเสียดแล้วแตกเล่ากันและไม่นินทาชาวบ้านพูดแต่วาจาที่เป็นประโยชน์มีความสามัคคีแล้วก็แปดจะพูดเฉพาะวาจาที่เป็นประโยชน์ 8, อ,าานยชนอย่างเดียววาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้น <c oughs> ก้าวกำลังใจของเราจะไม่เพ่งเล็งโลกคือหมายความขึ้นชื่อว่ามนุษย์สนโลกเทวโลกอะพมโลกเราเห็นว่าไม่ดีไม่เป็นแดนพ้นทุกจริงเราเราเราบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงเราต้องการนิพพาน <c oughs> จะไปได้หรือไม่ได้ไม่สําคัญพยายามเดินไปเดินจริงๆไม่เอยหลังสักวันหนึ่งข้านามาันต้องถึงนิพพานแน่ คนที่หวังนิพพานอย่างน้อยที่สุดก็มีความดีประจำใจเป็นที่ชอบใจพื้นที่รักขโมคุทั้งหลายมีความสุขแล้วก็การต่อไปก็น่าจะว้ข้อทีสิบเราจะไม่คิดประทุษร้ายใครไม่จองล้างจองผายใครจะเป็นคนให้อภัยไว้เสมอถ้าไม่เกินวิสัยแต่ข้อนี้ก็เป็นธรรมดาถ้าเรายังไม่เป็นพระนาคาม,มีมันก็ต้องมีอยู่บ้าง มันมีก็ยายามระง,งับมาจิตใจมีสติสมัญญาสมบูรณ์ก็เป็นธรรมดานะความโกรธก็ต้องมีถ้ายังไม่เป็นพระนนาคามีถ้า,ถายามห้ามความโกรธห้ามไม่ไหวก็ต้องโตตอบบ้างเป็นของธรรมดาแต่การโตตอบห้ยใช้เหตุใช้ผลเป็นสําคัญยาใแช่อารมณ์โทสะเข้าโตตอบจะดีมากแล้วก็ใช้อดกลั้นอดกลั้นการนิ่งไว้มากฝืนยิ้มไวเสมอไม่ช่าลมใจจะเป็นสุข ยินีความเยือกเย็นอารมณ์โกรธจะค่อยๆเบาลงไปและการสุดท้ายการทําความเห็นให้ถูกการทําความเห็นให้ถูกก็หมายว่าไม่ขัดใจพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกนะรกมีเราก็มีเปรตสุรกายมีแล้วก็ว่ามีเทวดาหรรมมีแล้วก็วมีนิพพานมีแล้วก็วมี เราว่ามียังไงเพื่อการปฏิบัติในมโนยุทธิไม่มีอะไรสงสัยแล้วพบหมดทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสั่งสอนเพราะฉะนั้นว่าถ้าทําได้อย่างนี้แล้วก็ถึงแก่นแล้วก็ต่อไปสําหรับพระโสดาบันมีจิตใจรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เรื่องพระนิพพานในบรรดา,าท่านพุทธบริษัทท่านีได้มโนยุทธิแล้วยจะไม่สงสัยเอาใจไปตั้งไว้ที่นิพพานให้เป็นปกติ เช้ามืดตื่นขึ้นใจตั้งอยูย่อันที่อารมณ์ของพระนิพพานก่อนจะหลับเอาใจตั้งไว้ที่อารมณ์พนิพพานให้หลับไปจะดีมากจิตจะเป็นสุขเวลาตื่นขึ้นวันทั้งวันจะมีสุขวันนี้พูดถึงพระโสดาบันแล้วยอนอินทพโสดาบันไม่มีอะไรหนึ่งมีชีิตมีความรู้สึกว่าต้องตายสองคารพพระพุทธเจ้าก็ทมพระอริยสงสามมีศิลบริสินห้าบมมริสุทธิ์ แล้วเราสี่จิตมุ่งเฉพาะมนิพานมีเท่านี้เองตั้งใจคิดตามท่านปฏิบัติตามท่านเราจะเป็นหรือไม่เป็นอย่าคิดว่าเราเป็นอย่าหลงว่าเราเป็นต่อมารมของพระนาคามีก็มีรมเท่าพระโสดาบันพระนาคามีก็ดีเอ้ขอโทษ่อ <c> า <oughs> รมของพระสีธาคามีไนี่คอมันแห้งเส <c oughs> ื้อมามันกัดคอ ถ้าสิทธาคารมีก็มีอารมณ์ท่าประสนาบันคือคิดว่าจะตายมีไม่สงสัย้นคุณพรระัตนตาัยมีสิ่งบริสุทธิ์มีจิตต้องการพนิพพานแต่มีจิตบรรเทาวความโลภความโกรธความหลงจิตบรรเทาวความโลภก็หมายความว่าฌานนาจาคานุติกรรมฐานคิดแง้ทานอารมณ์สูงขึ้น ถ้าไม่ดิ้นรลนในทรัพย์สมบัติเกินไปก็ทําทุกอย่างมีความขยันมันเพียรแต่ไม่ดิ้นเกินพอดีมันเท่าความโกรธก็หมายความว่าน,นาคามีมีความเข้มข้นในพรมิหารสีโกรธช้าหายเร็วให้อภัยเร็วมันใช้พมิหารสีเป็นเครื่องค้ำจุนคุมใจไว้เสมอมันเท่าความหลงเห็นว่าความโลภก,ก็ดีความโกรธก็ดีเป็นปัจจัยของความทุกข์ ยังหาทางตัดกำลังใจพ้นจากความโลภและความโกรธทั้งสองประการในบารดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการบรรเทาความโลภให้ใช้จารคานุสติกมาฐานเรายังไม่มีทรัพย์จะให้แต่คิดว่าเราจะให้ไว้เสมอถ้าให้พอกำลังจะให้เกินกำลังเท่านี้ความโลภจะบรรเทากำลังใจของเราคิดว่าเราจะไปะมิตรที่ดีของคนสัตว์ได้เหตุผล คนที่ทําให้เราโกรธเป็นท่าของกิเลสเราไม่ถีอเรือว่าไม่ถือคนบ้าไม่ว่าคนเมาอย่างนี้จะค่อยๆบรรเทาความโกรธลงได้มากค่อยๆทําไปกําลังใจของเราไม่ถึงด้านนาคามีเพียงใดความโกรธต้องมีอยู่แต่นม่โกรธช้าลงไปนิดเบาลงไปหน่อยเป็นที่พอใจของเราแล้วอารมณ์จิตจะไปสุขอรรดาท่านพุทตรบริษัทโภคคนเวลามากก็มากแล้ว ก็ขอ,อุติเลยเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจังมีแด่บ,บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี